เดือนแห่งภาคภูมิใจครับผม อยู่กับผมเองนายบอยเจฟเคนั่นเองอ๋อซึ่งผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านเลยครับอยู่กับผมเองนายบอยเจฟเคโอคอเทวิติงอ๋อซึ่งมีตัวย่ออย่างนี้คือ บี เค ยกมาจากบอยเจฟเคโซบีเอโซบีเคไม่ต้องไปจากยกมาจากบอยเจฟเคโอคอเทวิติงนั่นเองอ๋อ ที่ผมเอามาติดหน้าตรงนี้ แล้วก็ไอสิ่งนี้เนี่ยนั่นก็คือ แต่คนก็คงจะรู้กันดีนั่นเองอ๋อสำหรับบางคนก็ยังคงไม่รู้เนี่ยไอสิ่งนี้คืออะไรไอสิ่งนี้ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันมันคืออะไรกันแน่ ผมเรียกสิ่งนี้ว่า สัญลักษณ์แห่ง สัญลักษณ์แห่งความหลากหลายทางเพศกับธงผืนนี้นั่นเองอ๋อซึ่งธง ธงความหลากหลายทางเพศมันมีอีกมากมายนั่นเองอ๋อซึ่ง <coughs> ผมอาจจะไปทำในปีหน้าก็เป็นได้นั่นเองอ๋อถ้าใครในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยช่วยเตือนผมหน่อยนั่นเองอ๋อพอเผื่อผมลืมนั่นเองอ๋อ <coughs> อ่ะเรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าเนาะก็วันนี้เราก็จะมาสรุป เดือนแห่งภาคภูมิใจหรือหรือชื่อทางการคือ Pride Month นั่นเองอ๋อหรือที่แปลว่าเดือนแห่งภาคภูมิใจนั่นเองอ๋อหรือถ้าแปลแบบ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศนั่นเองอ๋อซึ่งผมได้ทำการประดิษฐ์สองสิ่งนี้ขึ้นมาไม่ไม่นับเอ่อไม่นับไม่นี่ด้วยเพราะมันคือสิ่งเดียวกัน <coughs> นั่นคือ คือที่เอาไว้เวลาเขาเดินพาเหรดเขาจะติดไอ้ตรงนี้กันอะแล้วก็ธงนั่นเองอ๋อซึ่งธงนี้ได้ไอเดียมาจากที่ว่ามันมีงานโรงเรียนเก่าอันนึงนั่นเองอ๋อที่เขาจะแบบ ให้เอาไอ้ตะเกียบไอ้เนี่ย แล้วก็ธงธงชาติไทยอ่ะแล้วก็มาติดติดติดทำเป็นงานอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วคือ ไม่ได้ส่งครับ <coughs> ไม่ได้ส่งไงก็เลยธงมันเลยยังอยู่ตรงนี้เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจว่ะถ้าเลยก็เลยไปหากระดาษอันเก่ามาไอเนี่ยมันไม่ใช่กระดาษ เอ สี่ อะไรทั่วไปนะเว้ยมันคือกระดาษใบเสร็จนะเว้ย คิดแล้วก็แบบเออว่ะเจ๋งนี่เนาะเอาใบเสร็จมาทำเป็นแบบนี้ได้เอากระดาษที่โรงเรียนเขาแบบเป็นแจ้ง แจ้งอย่างสมมุติว่าเข้าค่ายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านปีอะไรประมาณนั้นนั่นเองก็เลย นับแบบมาติดนั่นเองอ๋อถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ย จะมีตัวอักษรสีดำๆอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้แหละอ่า <coughs> อ๋อตะโอเคเนาะอันนี้หมดเรื่องแบบ ไอสิ่งนี้คืออะไรนี่คืออะไรนู่นนี่นั่น <coughs> คืออะไรนี่เนาะซึ่งเนื้อหาในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Pride March นั่นเอง Pride March คืออะไรในหัวข้อที่หนึ่ง LGBTQ คือใคร <coughs> Pride March เกิดขึ้นได้อย่างไร พาเหรดที่แรกเกิดขึ้นที่ไหน ทำไมต้องเป็นสีรุ้งและอีกหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ทำไมสีครามกับสีชมพูหายไปใครที่เป็นสาวกเออในกล้องจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะอันนี้คือสีน้ำเงินนะท่านผู้ชมอันนี้คือสีม่วงนะอ่า ถ้าใครเป็นสาสาวเออสาวกสีสีรุ้งเนี่ยชอบสีรุ้งอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะสังเกตกันว่าเฮ้ยสีชมพูหายไปไหนสีครามหายไปไหนนั่นเองเหรอ อ่ะ แค่นี้แหละมาเรามาเริ่มประเด็นกันเลยดีกว่าเนาะมาเราเริ่มจากว่า Pride Month คืออะไรกันดีกว่าเนาะ Pride Month คืออะไร Pride Month คือเดือนแห่งภาคภูมิใจของ และผู้ที่หลากหลายทางเพศนั่นเองเนาะหรือเรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่ง ผู้คน LGBTQ นั่นเองอ่า เนื้อหาต่อไป LGBTQ คือใครนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมขอดักไว้ก่อนไอ้พวกที่แบบจะบอกว่าเฮ้ยไอ้คำว่าเกย์เนี่ยมันเป็นคำหยาบคายนะเฮ้ยคำว่าเอ่ออะไรเดียนึกไม่ออกอ่ะเออช่างมันเถอะ ก็คือผมจะพูดไว้ก่อนว่าคำว่าเกย์เนี่ยมันไม่ใช่คำหยาบคาย คำว่าเกย์เป็นคำกลุ่มเรียกคนไม่ใช่คำหยาบคาย นั่นเองอ๋อมีผมผมพอผมอ่านแบบมีคนถามไปว่าผมไปอ่านในพันทิปมามีคนถามมาว่าเฮ้ยคำว่าเกย์นี่มันเป็นคำหยาบคายหรือเปล่าแล้วคนนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเอ่อมันไม่ใช่คำหยาบคายนะครับผมถ้าคุณคิดว่าเป็นคำหยาบคายแสดงว่าคุณมีคนคุณยังคงอคติกับผู้ ผู้คน LGBTQ โอ้โห สุดยอดเลย <coughs> พลังชาวเน็ต เออใช่แล้วคือผมจะใช้ไอ้ไอ้ไม้เซลฟี่เนี่ยแบบมาทำเงี้ยอ้าววันนี้เราท่านผู้ชมเนี่ยแต่ว่า เห็นสายนี้ไหม นั่นแหละตามนั้น โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค <coughs> มาต่อ แอล บี เอ่อ LGBTQ คือใครนั่นเองเนาะด้วยตัวอักษรแรกคือ L ย่อมาจากเลสเบี้ยนเองหรือที่เรียกว่า หรือไม่ใช่หรือเพศเพศหญิงเนี่ยรักเพศหญิงนั่นเองเนาะหรือหญิงรักหญิงนั่นเอง G เกย์นั่นเองเนาะ เกย์คือใครเกย์คือผู้ที่มีความหลากหลายชอบชายนั่นเองเนาะและตัวเองก็เป็นเพศชาย ข้อที่ B bisexual นั่นเองอ่าคำนี้ทุกคนจะเริ่มไม่รู้จักกันแล้ว bisexual คืออะไร <coughs> bisexual คือ รักทั้งชายรักทั้งหญิงนั่นเองเนาะ <coughs> ต่อไปตัว T เออไอไอคำว่า bisexual ตัวย่อคือ B นะ <coughs> ตัว T ถ้า เออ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 ระวังที่คัดอยู่เรียบร้อย โอ้เกือบไปแล้ว เฮ้ยนี่หล่นมาหลายรอบจริงๆนะเนี่ย <coughs> โอเคมาต่อนี่ time time guess time guess Transgender หรือ Transgender นั่นเองเนาะซึ่งแปลว่าเปลี่ยนเพศนั่นเองเนาะถ้าแปลถ้าความหมายมันหมายถึงคือเหมือนเราเปลี่ยนเป็นเพศชาย แล้วก็เปลี่ยนหญิงเป็นชายชายเป็นหญิงอะไรพวกนี้โอเคครับต่อไปเป็นคำว่า queer queer ไม่ได้ออกเสียง queen นะเว้ย queen ที่มันแปลว่า เจ้าหญิงอะไรพวกนี้ queer ในที่นี้แปลว่าพึง <coughs> พึงพอใจต่อเพศใดเพศหนึ่ง โดยไม่จำกัดว่า โดยไม่จำกัดในเรื่องเพศ ก็มีคนสงสัยกันมาว่า เฮ้ย มีคนสงสัยว่าไบเซ็กชวลกับ queer เนี่ยมันต่างกันยังไงผมขอตอบเลยว่า มันก็ไม่ต่างกันหรอก ก็แค่แบบคำว่า queer อะเหมือนเรียกรวมๆกันพวกนี้ ส่วนไบเซ็กชวลก็จะเป็นแบบ <coughs> ก็จะแยกบนม้วนกันต่อไป อ่ะ เรื่องต่อไป <coughs> Pride March เกิดมาจากเกิดมาจากอะไร ซึ่ง Pride March เนี่ย เกิดจากเหตุจลาจล Stonewall ที่เกิดขึ้นในนิวยอร์ก ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า คริสตศักราชเด้อเช้าเช้าวันที่ ยี่สิบแปด คศ หนึ่งเก้าหกเก้า ได้มีตำรวจพยายามจับกลุ่ม LGBTQ ในผับ Stonewall นั่นเอง Stonewall มันมันคือ Stonewall จริงๆก็มันชื่อนะ Stonewall ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยจะแปลว่ากำแพงหินนั่นเองเนาะ <coughs> ต่อไป ในกลุ่มนิวยอร์กเนื่องจากการแต่งกายที่ผิดเพศ ผิดกฎหมาย และมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง <coughs> เรา LGBTQ ที่ทำการโดนกูกระทำมาโดยตลอดเนี่ยก็ได้เปล่งเสียงเรียกร้องสิทธิ์ของเราเองอ่าก็เลยเกิดเกิด <coughs> เกิดเกิดสิ่งที่เรียกว่าการประท้วงนั่นเองอ่ะการประท้วงครั้งนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับการประท้วงแบบคนผิวสีนั่นเองเหรอเกือบพูดคำว่าดำแล้วล่ะ <coughs> อ่ะต่อไปหัวข้อต่อไป Pride Parade นั่นเองผมขออธิบายผมขออธิบายคำว่า Parade ก่อนนั่นเองเหรอในคนไทยเราจะไม่มีคำว่า Parade ในหัวกันนั่นเองเหรอเอ้ยอันนี้ผมบอกบอกกับบางคนก่อนนะเว้ยคำว่า Parade จะแปลว่า <coughs> การเดินขบวนพาเหรดนั่นเองใช่แบบเอ่อพูดไงเนี่ยกีฬาสีอ่ะกีฬาสีทุกคนก็ต้องเดินเคยเดินพาเหรดใช่ไหมแบบเราก็ต้องเดินถือธงเดินถือป้ายเดินถืออะไรเนี่ยแบบเดินไปขบวนรถไฟอ่ะ <coughs> อะไรพวกนี้เองสิ่งนี้เรียกว่าพาเหรดนั่นเองเนาะโอเค Pride Parade นั่นเอง ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกที่นิวยอร์กนั่นเองนิวยอร์กน่าจะเป็นเมืองไม่แน่ใจ เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์จลาจลสโต Stonewall นั่นเองเนาะเกือบเกือบออกเสียงไม่ได้ละ โอเค หัวข้อต่อไปทำไมต้องเป็นสีรุ้ง โอเคผู้คิดค้นคือกินเบิร์ดให้นิยามแต่ละสีดังนี้นั่นเองอ๋อ ซึ่ง <coughs> สีแดงสีนี้ นี่สีนี้สีนี้ สีแดงหมายถึงชีวิตสีส้มสีนี้ <coughs> นี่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 โอเค สีส้มหมายถึงเยียวยา สีเหลือง <coughs> หมายถึงแสงแสงอาทิตย์แห่งความหวัง สีเขียวธรรมชาติสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้ ศิลปะ แล้วก็สีสุดท้ายสีม่วงคือจิตวิญญาณโอ้โหสุดยอดเลยคำนิยามให้แต่ละคำนี่สุดจัด <coughs> เอามาถึงหัวข้อต่อไปหัวข้อสุดท้ายทำไมไม่มีสีครามเนี่ยเนี่ย ทำไมธงผืนนี้ไม่มีสีครามกับสีชมพูเป็นคำตอบที่ตอบแล้วทุกคนอาจจะแบบ โอ้สุดยอดเลย <coughs> ถ้ามองในมุมมองตลกนะแต่มองมุมมอง เศรษฐกิจนี่แบบโอ้โห สุดยอด <coughs> ซึ่งเหตุผลของเขานั่นก็คือเพราะด้านการผลิตนั่นเองงบไม่พอ <coughs> ก็นี่แหละคือคำตอบ เออใช่ลืมบอกไปว่าธงผืนนี้เนี่ยเคยมีทั้งหมดแปดสีมาก่อนนั่นคือ เขาเขาเรียกสีกันยังไงวะสีลุงอ่ะ <coughs> อ๋อ แดงส้มเหลืองเขียว แสด เริ่มมัวแล้วเดี๋ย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 ว <coughs> อ๋อนี่ไง มีแดงเหลืองเขียว คราม น้ำเงิน ม่วงประมาณเนี้ย <coughs> มา ซึ่งเรามาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนั่นเองนั่นคือคำถามประจำเทศกาลนั่นเองคือผมก็แต่ละครั้งเนี่ยเลขจะไม่เหมือนกันละหลายรอบเลยซึ่งคำถามประจำเทศกาลในครั้งนี้เราขอนำเสนอคำถามนี้นั่นเอง <coughs> คำถามมีอยู่ว่าถ้าคุณเจอผู้คนเรา แอล จี บี ที คิว หรือ แอล จี บี ที คิว พลัส นี่เองเหรอ คุณจะคิดทำอะไรเป็นอย่างแรกซึ่งคำถามนี้ทุกคนก็อาจจะตอบกันเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณก็จะช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ผมจะลองดูซิว่าคนนั้นจะทำอย่างนั้นได้จริงๆหรือเปล่านั่นเองเหรอ <coughs> ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี่ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยเพราะเนื่องจากว่าผมสรุปเองครับผมเนี่ยเห็นไหมเต็มหน้ากระดาษเลยเนี่ย ปกติผมจะถือโทรศัพท์มาดูอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าเอาเอาเอาเขียนเขียนเป็นหนังสือเลยนี่เนาะจะได้สรุปเองอ่า ซึ่งทั้งหมดนี้ ก็จบเนื้อหาการสรุปของกี่หัวข้อก็ไม่รู้เยอะเกิน ด้วยโอเคเรามาสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านั่นเองเนาะ ไอไอหลังสรุปท้ายคลิปเนี่ยผมอาจจะมาบ่นอะไรแล้วแต่อารมณ์นะโอเค เรามาสรุปกันดีกว่าเนาะ แอล จี บี ที คิว คือใคร แอล จี บี ที คิว แอล จี บี ที คิว หรือ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยจะมา มีตัวย่อดังนี้นั่นเอง L ย่อมาจาก lesbian G ย่อมาจาก gay T ย่อเอ้ยไม่ใช่ B ย่อมาจาก bisexual T ย่อมาจาก trans transgender <coughs> ส่วน Q ย่อมาจาก queer ที่แปลว่าพึงพอใจต่อเพศใดเพศหนึ่งโดยไม่จำกัดในเรื่องเพศนั่นเอง <coughs> Pride Month เกิดขึ้นได้อย่างไร Pride Month เกิดขึ้นได้ เอ้ยเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากเหตุจลาจลที่สโตนวอลที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กปี หนึ่งเก้าหกเก้า เช้าในวันที่ ยี่สิบแปด คริสตศักราช หนึ่งเก้าหกเก้า นั่นเอง ตำรวจพยายามจับกุมเรา แอล จี บี ที คิว ในผับสโตนวอลในกลุ่ม นิวยอร์กเนื่องจากการแต่งกายผิดเพศ หรือผิดกฎหมายและมีการประทะกันอย่างต่อเนื่องเรา แอล จี แอล จี บี ที คิว ที่ถูกกระทำมาโดยตลอดก็ <coughs> ขอโทษ ที่ถูกกระทำมาโดยตลอดก็ได้เปล่งเสียงเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของตัวเองขึ้นมานั่นเองเนาะ <coughs> โอเค พาเหรดที่แรกจัดขึ้นที่นิวยอร์กเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์จลาจลสโตนวอลนั่นเอง ทำไมถึงเป็นสีรุ้ง ผู้คิดค้นคือกินเบิร์กให้นิยามแต่ละสีดังนี้ สีแดง คือชีวิต สีส้ม คือเยียวยา สีเหลืองคือแสงอาทิตย์แห่งความหวัง สีเขียวคือธรรมชาติ สีฟ้าคือศิลปะ สีม่วงคือจิตวิญญาณนั่นเองเนาะ <coughs> เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายนั่นคือทำไมสีครามและสีชมพู ถึงไม่มี เพราะเกิดจากเนื่องจากการผลิตนั่นเอง และก็สมัยก่อนเนี่ยธงผืนนี้ไม่ได้มีแค่ หกสีเท่านั้น แต่ก่อนมีทั้งหมดแปดสีนั่นเองอ๋ออ่า <coughs> ก็จะมีเพียงเท่านี้นั่นเอง ซึ่งช่องเรานั้นก็ได้ทำการเฉลิมฉลองเหมือนกัน โดยสังเกตได้จากที่ว่า แป๊บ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 ใจเย็นนะ ผมเปิดแกลเลอรี่อยู่ โดยจะสังเกตได้ที่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแสงจับ <coughs> โดยสังเกตได้ว่าเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวโลโก้ช่องผมเนี่ยจะเปลี่ยนไป และตัวหน้าปกช่องผมก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนั่นเองเหรอ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ย ได้ทำการใส่เสื้อสีรุ้งแล้วก็ติดตัวนี้มาแล้วก็ถึงมือถึงมือเป็นสีเดิมนะ กางเกงเขาก็เปลี่ยนมันก็เป็นสีรุ้งแล้วพื้นหลังก็จะเป็นสี สีของธงของ Pride Month เองอ๋อแบบข้างต้นแบบพื้นฐาน basic basic เลย ซึ่งอนาคตเนี่ยผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับว่า ธงของ Pride Month เนี่ยมีกี่ประเภทนั่นเองอ๋อ อ่ะเรามาต่อส่วนของหน้าปกช่องเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมเหมือนแบบรวบรวมทุกอย่างมารวมในโลกเดียวกันแหละประมาณนี้มันจะมี story อีกมากมายนั่นเองเหรอใครจะไปรู้ว่าช่อง BossggAFK จะสร้างเนื้อหาเป็นของตัวเองนั่นเองเหรอ ซึ่งสำหรับ <coughs> คลิปนี้ผมขอแสดงความยินดีกับเรา LGBTQ ด้วยนั่นเองเหรอที่ ใช้สิทธิเสรีภาพอย่างคุ้มค่าเนี่ย ใช่ป่าวะ น่าจะใช่แหละ บางทีคำพูดผมก็จะงงๆเหมือนกันนั่นเองเนาะก็ สำหรับเดือนนี้ก็ในเอผมอัดในคลิปในวันที่ยี่สิบหกนะ ในอีกสี่วันนี้เนี่ย ถึงแม้บางประเทศก็ไม่ได้จัดพาเหรดนั่นเองเพราะเนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า เจ้าไอ้โควิด สิบเก้า นี่มาทำวุ่นวายชิบเป่งไม่โหวเลยนะเนี่ย ก็สำหรับคนที่เป็นเรา LGBTQ เนี่ยไม่ต้องกังวลไปหากคุณนั้นถูกเหยียดอะไรพวกนี้ให้คุณนึกถึงผมไว้ ให้แสดงว่าผมคือคนคนหนึ่งที่ส่งเสริมเรื่อง LGBTQ นั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ สุขสันต์เดือนแห่ง สุขสันต์ เดือน Pride Month นั่นเองครับผม เย้ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย อ้าว เอาแล้วทำไมมีช่องอื่นทำไปแล้วนี่หว่า จะโดนหาว่ากอบปะวะเนี่ย <coughs> เออช่างมันเถอะมั้งน่าจะได้แหละไม่มีคนบอกก็เบิก มั้งอ้าว อ่าสวัสดีครับทุกคน
น้อยกว่า บี มากกว่าทำฉลากสินค้าน้อยกว่า บี มากกว่าสติกเกอร์น้อยกว่า บี มากกว่าโฮ เนื้อสติกเกอร์โฮโลแกรมหรือบางคนอาจเรียกติดปากว่าฮาโลแกรมเนื้อสติกเกอร์นี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเด่นชัดคือเมื่อพื้นหลังของสติกเกอร์กระทบกับแสงจะเกิดเป็นสีรุ้งแม้จะยังไม่ได้พิมพ์ไฟล์งานลงไป หากเมื่อจัดพิมพ์ไฟล์แบบลงไปจะทำให้งานพิมพ์ดูโดดเด่นขึ้น บริเวณที่พิมพ์ไฟล์แบบลงไปก็จะเกิดสีรุ้งด้วยเช่นกันถ้าแสงมากระทบ
โอ้ เมื่อกี้ โอเคไปดีแล้วล่ะบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย